ค่ะมาพบกับช่องพังอรทัยนะคะ เช้านี้ วันนี้คุณพ่อพาน้องอรทัย เดินออกกำลังกายแต่เช้านะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าคุณพ่อจะพาน้องอรทัย มาพบกับใครนะคะ วันนี้คุณพ่อพาเดินออกกำลังกายแล้วพามาเที่ยวป่าด้วยนะคะวันนี้ มาดูกันค่ะว่าจะไปเจอ ใครนะคะในป่านะคะ เดี๋ยวมาลุ้นไปพร้อมๆกันนะคะ ตอนนี้เดินไปแล้วค่ะตอนนี้น้องได้ยินเสียงเพื่อนแล้วนะคะ ตอนนี้น้องอรทัยได้ยินเสียงเพื่อนแล้วนะคะ เข้าป่าแล้วนะคะตอนนี้ นี่ หลายวันแล้วนะคะที่น้องอรทัยยังเพิ่งออกจากบ้านนะคะ นี่ค่ะ มาเจอแล้วนะคะ อ๋อ พี่สายฟ้านะคะกับน้องน้ำค้างน้องน้ำค้างอยู่นู่นนะคะ นี่ค่ะ พอดีว่าหลายวันนี้ไม่ได้ลงคลิปของน้องอรทัยให้พี่ๆ FC ได้ ดูกันนะคะพอดีว่าคุณพ่อทำงานนะคะก็เลยไม่ได้ ลงคลิปให้กับพี่ๆ FC ได้ดู น้องอรทัยนะคะก็ขอโทษด้วยนะคะพอดีคุณพ่อทำงานค่ะ มาแล้วค่ะ ตอนนี้เจอน้องน้ำค้างกับพี่สายฟ้าแล้วนะคะ
แม่เอื้องทำไมไม่มาวันนี้
ดูค่ะ ความรู้สึกอาการของน้องอรทัยก็ ธรรมชาตินะคะ
ปล่อยถ่ายเต็มที่เลยค่ะได้คลิปนึงนะเดี๋ยว นั่นมันให้ถ่าย
นี่ค่ะ
เข้าป่าแล้ว
อีออไทยก็เฮียนมูบ่
อรทัยไปไหน อรทัยไปไหนลูก อรทัยหาย มาแล้วลูกมาแล้ว ช็อกเน็ตช็อกเน็ต4 คูณ 100นะคะ4 คูณ 100ค่ะเมื่อกี้ สำรวจป่าสำรวจป่าอย่างมากเลยไปหา
ไปไป
ตาแล้วนุ่น
เออไปไปไป บ่อยากมันไม่ออกห่าง
น้องน้ำค้าง
ไม่ออกห่างเออไปไปแล้วไป
น้องน้ำค้างติดพ่อนะคะ
ไปนู่นไปเล่นกับพี่เขานู่น
ไม่ติดเพื่อนค่ะติดพ่อค่ะ
ไปเล่นกับพี่เขานู่น
น้ำค้างติดพ่อนะคะนี่
มาข้าง
ไปแล้วตามตาไปแล้วนุ่นตาดาว
มาดาวพาไปหาเห็ดบ่
พี่เตยไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
มา โอ้โหเข้าป่าแล้วออกไป
เข้าป่าแล้วนะคะ ไปแล้วค่ะ
ใส่ฟ้าก็วิ่ง
อรไทยหายแล้วครับ
ออไทยหายนะคะ
หายแล้วครับ
มาแล้วลูกมาแล้ว มาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ โอ้ยหนูสำรวจป่ามากเลยนะลูก หนูสำรวจป่ามาแล้วโอ้วิ่งเลย4 คูณ 100นะคะ โอ้สำรวจป่ายังคักเลยอะ
อีฝ่ามันเป็นคนยานมันไม่ค่อยไปสายไกลดอก ป่านั้นบ่ไปดอกมันอยู่แต่อยู่นี่แหมฟ้า
นะคะ 3 ตัวนี้ พันต้นไม้นะคะ ก็จะ
ดูค่ะ
รักอะไรกันมากมาย
ช่วยๆกันถู
เอ้ย จะชนกันไหม
โอ้มาหอดกับสำรวจป่ายังคักเลยน้องอรไทย เอาสะพอกับแม่ตกใจเลย
ชื้นนะคะ อากาศหลังฝนตกก็จะประมาณนี้ค่ะ เด็กน้อยดีใจ
ไปแล้วไปแล้ว
เที่ยวป่าในโลกกว้าง
ไม่แม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอ้ยน้อง โอ้
โอ้ย
ย
3ตัว100นะคะ FC ท่านไหนสนใจนะคะ อยากได้ไปนอนกอดที่บ้านนะคะ รีบด่วนเลยค่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย น้องน้ำค้างนี่เอาถูต้นไม้อย่างเดียวนี่ ไปแล้วค่ะไปอีกแล้วน้องอรไทย ไปอีกแล้ว
เดี๋ยวก็กลับมานะคะ น้องอรทัย
เข้าป่า
เขาบ่ไปนำเขาบ่ต้องมา
ท่องป่าในโลกกว้าง
ถ้าเป็นบางตัวนะมาแล้ว
มาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ น้องอรไทย ไปไป โอ้ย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 
น้ำค้างก็ตาม
ดูค่ะ
นู่นค่ะอรไทย
โอ้ยเนาะ เอาสะพอแม่บุญไหว้ไปหมดเลย โอ้
ป่าลาดจริงๆค่ะ
ย ป่าหลากคักๆเลยนี่ไปแล้วค่ะอรไทยไปอีกแล้วค่ะ น้องอรไทยไปแล้วนู่น
สายฟ้ากับน้ำค้าง
ไปเล่นมามาไกลหรอก
หายแล้วมิดซีรีบาดี
นู่นอยู่ตรงนั้นเดี๋ยวก็กลับมานะกำลังกลับมาแล้ว ตีโค้งกลับมาแล้ว
เห็นไม้ประดิษฐ์ไหมคะ
มายังมายั ง
อรไทยออกมาแล้วค่ะ
โอ้ยลูกสาวแม่ไปอย่างเดียวเลยลูก
มันบ่เคยมา
เล่นมาไปเล่นไปเขา
เพิ่งเข้าป่านะคะน้องอรไทย เข้าป่ากับเพื่อนๆนี่ค่ะ
หยุดเลย หันยังไปแห้งแถวหัวตะพองยังไง
นี่ค่ะ ไปแล้วค่ะไปแล้ว
อรไทยวิ่งว่าค่อยๆลูกค่อยๆค่อยฟ้าค่อยๆค่อยๆลูกเข้ามาค่อยๆ
โอ้ ย4 คูณ 100 อย่างเดียวเลยค่ะอรไทย
น้ำค้างนะคะติด
ไปแล้วค่ะไปแล้วค่ะ
พอดีนะคะ น้องอรทัยวิ่งสนุกมากเลย
นานๆทีค่ะน้องอรทัยได้มา เที่ยวป่ากับเพื่อนๆนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับน้องอรทัย
ถอยนั่นละข้างละไหม
สนุกสนานกันใหญ่เลย
<laughs> สนุกใหญ่เลยค่ะ น้องอรทัยของเรา ฝากพี่ๆ FC
ค่อยได้เด่นน้ำกัน
เข้ามาดูความน่ารักของน้องอรทัยกันเยอะๆด้วยนะคะ วันนี้พามาเที่ยวป่านะคะคุณพ่อลูกสาวไปแล้วค่ะ คุณพ่อ ลูกสาวป่าลาบแล้วค่ะ โอ้โหป่าลาบนะคะ น้องอรทัยของเรา <laughs> ป่าลาบมากเลย อุ้ย หนูตกอะไรลูก <laughs> โอ้ย
วันนี้แหละเขาสิเบิ่งดี
เนาะ หนูวิ่งไม่อันนี้เลยลูกอู้
ระวังหน่อย
เอาไทยเป็นหาวเป็นเรือ
คุณพ่อทำงานค่ะไม่ได้ออกจากบ้านนานแล้ว ก็จะเต็มที่นะคะวันนี้น้องอรทัยของเรา เต็มที่นะคะวันนี้ คุณพ่อมาปล่อย เอาป่าลาบเลยนะคะวันนี้
จับอยู่ได้ระยะ
มาเร็วมาเร็วลูกเร็ว อู้ คือวิ่งคักแต่ลูก
ใหม่เต็มที่เลย
เอาซะคุณยายตกใจนะคะวันนี้ น้องอรทัยของเราเอาซะคุณยายตกใจหมดเลยนะคะวันนี้
โอ้มันไม่ออกเลยอ่ะวนหาแต่
น้องน้ำค้างนี่ติดพ่อควรนะคะ
โตเยอะยังนั่นเนาะ
อรทัยท่องป่าในโลกกว้างนะคะ
โอ้โหไปไหนแล้วด่ะ
โค้งมาแล้ว
มายัง
ไปเห็นปกติว่าไปนะ
คักเลยเนาะอรทัยดิ
งูน้ำทิพย์ตัวนี้
ไปอย่างเดียว ตอนนี้น้องอรทัยไม่มีสถานีจอดนะคะ
เล่นไปเล่นน้ำกันเองเลยว่าฟ้า
เล่นอย่างเดียวค่ะตอนนี้น้องอรทัยไม่มีสถานีจอดเลยนะคะ โอ้โหตอนนี้มีเสียงแล้วนะคะ
ต้องแอบมันเดี๋ยวมันวนเนี่ย มอ
เล่นด้วยกันเลยลูกเล่นด้วยกันเด้อ
ตอนนี้ วิ่งป่าลาบแล้วน้องอรทัย
เล่นด้วยกันเด้อ ไอ้
เออ
เอาสลุ้น
ที่พาไปนอกข้างเลยนะ
ระทึกมากเลยสำหรับน้องอรทัยของเรา
เอ๊ะ
เอ๊ะเนาะ
ใครบอกฉันไม่สนใจก็ได้นะ จะมุดป่าอีกเหมือนเดิม
ฉันมุดป่าก็ได้ค่ะติ
โผล่ออกมา ข้างลูก
ตอนนี้ ลูกสาวเราไม่สนใจอะไรแล้วนะคะ มุดป่า <laughs> มุดป่าอย่างเดียวนะคะตอนนี้ นี่แล้วค่ะโอ้โห เหนื่อยยังคะคุณลูกเหนื่อยยัง มีแรงไหม หมดแรงวิ่งยัง โอ้โห
ก็เลยว่าจะไทย
แล้วนะคะ ไปอีกแล้วค่ะไปอีกแล้วค่ะ หนูเล่นเบาๆหน่อยลูก
หมดตะโหนยแต่มันบอก
ป่าลาบอีกแล้วนะคะ
เข้าป่าในโลกกว้างนะคะ
สำรวจคักสำรวจแร่ไปแล้วคุณพ่อไปแล้วพุ่น
มามามาเอา
เป็นป่าไม้สำรวจป่า
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ ไปมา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 
จิกลับบ้านแล้ววะดัน โอ้ยคักเน่เนาะ
โตมาแล้ว
มาแล้วค่ะโผล่มาแล้วค่ะ
ไปเล่นไปลูก
โอ้ย อีหนูก็เล่นคักแท้ลูก โอ้ยหลายวันแล้วเด้อค่ะคุณพ่อ ว่าได้ผ้าออกมาแบบ จังสิจักเทียเด้อค่ะนี่ หลายวันแล้วนะคะ หนูเพิ่งได้ออกจากบ้านค่ะก็เอาซะเต็มที่เลยนะคะวันนี้ น้องอรทัยสำรวจป่าราบเลยนะคะวันนี้ ตอนนี้ นี่ค่ะไม่ตอนนี้ไม่เข้ากลุ่มกับเพื่อนๆแล้วนะคะ วิ่งป่าราบคนเดียวเลยนะคะวันนี้ น้องอรทัยของเรา เต็มที่กับชีวิตเลยค่ะวันนี้ <laughs> โอ้โห ตอนนี้ ติดพ่อแล้วนะคะ <laughs> ดูค่ะว่าจะออกจากพ่อไหม ดูค่ะ <laughs> น้องน้ำค้างติดพ่อมากเลยนะคะดูค่ะ ค่ะเดี๋ยวกลับมาพบกับน้องอรทัยได้ใหม่นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ จบเพียงแค่นี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับน้องอรทัยกันเยอะๆด้วยนะคะอย่าลืมเข้ามาติดตามชมคลิป <coughs> น้องอรทัยเข้าป่ากันเยอะๆด้วยนะคะมาดูความน่ารักความสุขสนของน้องอรทัยกันเยอะๆด้วยนะคะสำหรับเช้านี้สวัสดีค่ะ